ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ จิ้วแล้วกันนะ <laughs> ใจอารี่รีวิวเวอร์นะครับ ทางช่องใจอารี่แล้วก็108share นะ คลิปนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งานตู้เย็นยี่ห้อ WORLDTECH รุ่น WT-MB48 นะครับก็เป็นตู้เย็น
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
ขนาดเล็กนะ แบบที่เราพบเจอกันได้บ่อยๆในโรงแรมอะไรแบบนี้นะครับ รวมทั้งบ้านคนนี่แหละที่แบบไม่ได้เน้น การใช้งานที่ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้กัน เท่าที่ควรนะครับ อย่างเช่นการแช่อาหารสดนั่นนี่ต่างๆอะไรเงี้ยครอบครัวใหญ่ใดๆนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ สเปคมันก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะอยู่คนเดียวหรือว่า อาจจะแช่ของที่มันไม่ควรที่จะแช่รวมกับ อาหารเนาะวัตถุดิบอะไรเงี้ยอื่นๆนะฮะอย่างเช่นเครื่องสำอางยาอะไรประมาณนั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับเรานะสาเหตุที่เราซื้อหลังจากที่ มาอยู่บ้านนี้คนเดียวก็เพราะว่า คือก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้มีเนาะจนแบบ2 ปีแล้วเพิ่งจะซื้อนะครับ เพราะว่าล่าสุดหมาเราป่วยนะครับ แล้วคราวนี้เขาไม่ทานไม่กินอาหารเม็ด เนี่ยอาหารเม็ดแบบนี้ไม่กิน ซึ่งมันก็ไม่ควรกินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะย่อยยากนี่นั่นต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ อาหารแบบเป็นกระป๋องอะ อาหารหมาที่มันเป็นเหลวๆเป็นนิ่มๆอะไรเงี้ยในน้ำสตูน้ำเกรวี่นั่นนี่อะไรเงี้ยก็ไม่กินนะครับ เราก็เลยคิดหาวิธีคือจะมองข้ามปล่อยผ่านก็ไม่ได้ มันต้องหาอะไรมาให้กินให้ได้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็นึกออกแค่โยเกิร์ตนะ คือถ้าเป็นนมมันก็มันมวลมันเบาอ่ะมันไม่มี texture อะไรเงี้ยนะครับ กลัวมันไม่อยู่ท้อง ต่างๆเนาะ ก็เลยเลือกเป็นโยเกิร์ตนะครับ แต่ว่าโยเกิร์ตเอาจริงๆดีกับหมาไหมก็ไม่ดีเนาะ ถ้าใครที่แบบเป็นทาสหมาก็น่าจะพอทราบอาหารต้องห้ามของหมาต่างๆ นมวัวลูกเกดนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับองุ่นเนาะ นั่นแหละ anyway <laughs> แล้วก็ โยเกิร์ตพอเป็นโยเกิร์ตใช่ไหม ทางเลือก จากโยเกิร์ตก็คือพวกเต้าหู้ไข่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยากจะลองอยู่เหมือนกัน แต่ทั้งโยเกิร์ตและเต้าหู้ไข่ก็คือต้องอยู่ในต้องแช่เย็นประมาณนั้นนะครับ เราก็เลย ซื้อก็ได้วะอะไรเงี้ย <laughs> นะฮะก็ถามว่าราคาเพิ่มอีก1,000ก็คือได้แบบ 4 คิวป่ะที่มันใหญ่กว่านี้แต่ว่าก็แบบเริ่มต้นอะแบบใหญ่กว่านี้แบบประมาณเนี้ยคือมัน4คิวใช่ไหมเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องตู้เย็นอะไรมากมายเนาะในชีวิตแต่ละคนมันจะซื้อตู้เย็นได้บ่อยสักแค่ไหนกันเชียววะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะเราก็เลยเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน ถามว่ารู้จักยี่ห้อนี้ไหมไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าที่เลือกก็เพราะหนึ่งคือยอมรับตรงๆเลยคือจำนวน ยอดขายนะฮะมันสูงดีเนาะสองก็คือประหยัดไฟเบอร์5อะไรแบบนี้นะอ่ะนั่นทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือที่ฝอยไปก็คือเหตุผลนะครับที่ซื้อนะส่วนตัวไม่ได้ติดเรื่องของน้ำเย็นหรืออะไรใดๆนะฮะ ก็นี่แหละ เพื่อหมาโดยเฉพาะนะครับ หมดไปเป็นแสนแล้วจริงๆกับหมาเนี่ย โอเคอันนี้ก็ส่งมาไวเหมือนกันนะครับเราน่าจะสั่งวันอาทิตย์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาส่งมาวันนี้วันอังคารนะก็ส่งมาแล้วนะครับแล้วก็เบามากนะลืมยกให้ดูเมื่อสักครู่มันมีไอ้เส้นนะมันเรียกว่าอะไรนะ ก็คือแบบหิ้วอย่างนี้ได้เลยนะถ้ายังมีเส้นนี้อยู่เผอิญว่าตัดไปแล้วนะครับ เนี่ยยกได้เลย ไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ มันเป็นแบบอ๋อโอเค นะมันเป็นแบบนี้ ได้ลังไปขายอีกแล้วเรานะฮะ มีอะไรอีกบ้างข้างๆกล่องไม่มีนะครับมีสี black มี silver white นะเราก็เลือกเป็นกลางๆแล้วกันสีเงิน นะครับ ประมาณนี้ไม่มีเลย ราคาก็กลมๆ 2,400 นะครับรวมส่งนะ ค่าส่งก็ไม่ได้สูงมากอะไรคือมันเอาจริงๆมันเล็กกว่า ไอ้นี่ด้วยซ้ำนะครับ เครื่องซักผ้านะคือในชีวิตเนี้ย สั่งแบบของชิ้นใหญ่ๆใน Shopee ในช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยใหญ่สุดเลยก็คือสกูตเตอร์นะครับเคยสั่งมาแล้วเนาะก็ส่งมาได้นะไม่ได้ เป็นปัญหาอะไรนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือ หน้าตา ของตัวตู้เย็นนะครับ <coughs> โอ้พูดไปตั้งนาน อ๋อ5 นาทีโอเค <laughs> นึกว่าพูดไปตั้งนานเพิ่งแบบนาที50 วิ <laughs> โอเคอันนี้คือหน้าตาของตู้เย็นนะครับก็จะประหยัดไฟเบอร์5 0 ดาวนะ <laughs> ก็อย่างที่ทราบกันเนาะปัจจุบันเนี้ยคือนอกจาก เบอร์แล้วยังต้องดูจำนวนดาวด้วยนะครับอันนี้ก็คือ0 ดาวนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ นั่นแหละตามราคาเนาะ ถามเราว่าเอาจริง มันน่าจะประหยัดไฟกินไฟใกล้เคียงกับตัว ตัวที่ใหญ่กว่านี้แต่เล็กเล็กที่สุดของที่มันใหญ่กว่านี้เข้าใจความหมายไหม <laughs> คือไซส์ถัดไปจากตัวเนี้ย เราว่าน่าจะกินไฟสูสีกันนะครับแต่ว่าถามว่าแล้วทำไมโรงแรมเขายังเลือกใช้แบบนั้นอยู่ก็เพราะว่า จำนวนห้อง ในโรงแรมแต่ละแห่งอ่ะมันเยอะนะครับแล้วคราวนี้ถ้าจะมา ใช้แบบตัวถัดไปจากไซส์ถัดไปจากตัวเนี้ยมันจะประมาณนี้เนาะขนาดหนึ่งนะครับคือเขาต้องพยายามบริหารจัดการพื้นที่ห้องให้มันมี space ให้มันมีพื้นที่ว่างเยอะๆนะ ประมาณนั้นนะครับไม่ได้เน้นเรื่องของfacility หรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะหนึ่งนะสองก็คือเรื่องของราคาตอนที่ซื้อนะครับโอเคมันถูกกว่า ไซส์ถัดไปแค่ 1,000 ใช่ไหมแต่ว่ามันหลายๆห้องอะ <laughs> หนึ่งหลายๆห้องหลายๆมันก็เป็นเงินหลายๆพันหลายๆหมื่นหลายๆแสนอะไรแบบนี้เขาต้องแบบ budget นิดนึงอะไรเงี้ยครับต้องควบคุม ต้นทุนนิดนึงประมาณนั้นเนาะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับแต่ว่า ในมันก็จะเป็นยี่ห้อที่แบบดีๆนะที่เรา รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ ในโรงแรมนะมันจะไม่ใช่ยี่ห้อแบบเขาเรียกว่า house brand นะยี่ห้อแบบว่าในประเทศแบบนี้นะเข้าใจไม่ผิดคือแบรนด์คนไทยเนาะ ขอดึงอันนี้ออกก่อนนะค่อยพูด โอเค อ่ะ แล้วก็ แคนดิเดตนะครับหรือว่าคู่แข่งก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกตัวนี้ก็คือ ถังแบบนี้ <laughs> ถังแบบนี้แต่ว่ามันจะแบบ มีช่องให้ใส่แบตเตอรี่แล้วก็สามารถปรับความเย็นได้อะไรเงี้ยรวมทั้งสามารถอุ่นอาหารได้ด้วยอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าราคามันคือแบบเป็นหมื่น เนี่ยถังประมาณเท่านี้แหละราคาเป็นหมื่นขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยว่าอู้ <laughs> ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าคือไม่ได้จะซื้อตู้เย็นนะตู้เย็นก็จะไม่ซื้อนะราคาเป็นหมื่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นเล่าให้ฟังนะครับอ่ะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วดูไอ้ข้อมูลจำเพาะของผลิตภัณฑ์นิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอ ซูมเข้ามาหน่อย อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจำเพาะนะครับของตัวตู้เย็นเขาเรียกเป็นหลังเนาะ หลังนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตู้เย็นแบบประตูเปิด1ประตูขนาด 47.4 ลิตรนะครับ ปริมาณภายในที่กำหนด พอจะอ่านเห็นอยู่เนาะ ประมาณนี้ อ๋อ ประเทศที่ผลิตคือจีนนะครับ ขออภัยนะ แต่ว่าจะจำหน่ายโดยบริษัท WORLDTECH Electronics จำกัดนะครับ คือเสียก็คงเสียไปเลยอ่ะ ไม่มีการเคลมอะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่าเขาก็ได้มอก.อยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ อะไรอ่ะ แบบว่าการเก็บงานข้างหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ทั่วไปละมั้ง ไม่รู้ว่ามันมีระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินั่นนี่อะไรหรือเปล่าเนาะ <laughs> แล้วก็ มันจะ non CFC ไหมอย่างเงี้ย เอาจริงๆเราก็ไม่รู้แหละ อ่ะ เป็น3ขานะครับ ปลั๊กเป็นแบบ3ขา3รูนะ ก็ถ้าบ้านไหนไม่มี อะไรนะ <coughs> ไม่มี สายดินนะครับ แล้วก็ปลั๊กเป็น2รู ถ้าช่างไฟที่เก่งอะนะ เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าบ้านนี้ไม่มีสายดินนะ ไม่มีระบบสายดิน ก็เขาก็จะไม่เลือกปลั๊กแบบสามตามาอะไรเงี้ยนึกออกปะ เขาก็จะเลือกปลั๊ก2ตามานะครับ เพราะว่าคิดว่าราคามันน่าจะถูกกว่ากันนะ แต่ว่าบ้านเรา <laughs> ก็ไม่มีสายดิน แต่ว่าปลั๊กเป็น3ตาจ้า นี่จ้า <laughs> ซึ่งก็ดีนะครับ ก็สามารถพร้อมสำหรับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปลั๊กมี3ขาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เกิดชาตินี้เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ ที่นี่เท่านั้นที่ซึ่งไม่มีสายดินเนี่ยนะ แล้วก็ ไม่มีแพลนที่จะทำระบบสายดินในบ้านหลังนี้ หรือในที่อยู่อาศัยแห่งนั้นๆอะไรเงี้ยหักขานี้ออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปล่ำลีล่ำไรกับมันนะไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์แบบ3ขามาแปลงนี่นั่นต่างๆนะ เว้นแต่ว่าในอนาคตอาจจะย้ายไปใช้ที่อื่นที่มันมี สายดินแล้วก็ใช้ปลั๊กแบบ3ตาอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมันไม่ถูกต้องหรอกตามหลักการหรอกแต่ว่าก็เอาไปเถอะนะอ่ะก็สถานที่ที่เราจะจัดวางนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะ ซึ่งเราก็จะยกขึ้นไปวางเลยนะครับ แล้วก็ทดลองใช้งานเลยนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆวันนี้ถ่ายไป3คลิปแล้วนะ แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะ หนูก็เยอะเยอะเยอะเหมือนเดิมนะครับ อยากจะได้แมวมาเลี้ยงจริงๆเลย มีทางเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดหนูได้ก็คือแมวนะฮะ สเปรย์เอยอะไรเอย คือลองไปหมดแล้วจ้า ไม่ได้ผลเลยจ้า เสียเวลาเสียเงิน เสียน้อยเสียยาก เอ้ยนี่ว่าเคลียร์แล้วนะ สถานที่เนี่ยนี่ว่าเคลียร์แล้วนะก็ยังไม่พร้อมอีกนะ วางตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ค่าไฟ <coughs> นะครับจากฉลากประหยัดไฟเบอร์5 0ดาวนะก็อยู่ที่768 บาท68 บาทต่อปีนะครับ ค่าประสิทธิภาพ 193.82 หน่วยต่อปี คือแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจนะครับอันนี้เขาเรียกว่า 1.7 Q นะครับ768 เนี่ย คือไม่รู้มันคิดยังไงเนาะแต่ว่า ถ้าจะให้ดีมันก็ควรจะคิดแบบ เฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆอย่างเช่นตู้เย็นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ต้องใช้งานตลอดเวลานะครับก็ควรที่จะคิดแบบ365 วัน 24 ชั่วโมงนะหมายถึงอีค่าไฟอันเนี้ยนะครับ768 หาร 12 12 5เป็น 60 12 6เป็น 72 12 6เป็น 72 เดือนละประมาณ60 บาทนะครับโอเคอ่ะก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยเนาะมันไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม ไม่มีคู่มือเหรอวะ ทำไมไม่มีคู่มืออ่ะ คู่มืออยู่ไหนอยู่ข้างหลังนี่หรือเปล่า หรือเราตาถั่วดูไม่ดีหรอ <coughs> ของเยอะจัด หาคู่มือแป๊บ ไม่มีคู่มือเลยนะครับก็มันคงไม่ได้มีการใช้งานที่ซับซ้อนอะไรมากมายมั้งอ่ะเสียบปลั๊กไปเลย อ๋อต้องเป็นอย่างนี้อีก เดี๋ยวขอถอดอันนี้แป๊บนึง อันนี้ก็ถ้าเคยเห็นเรารีวิวก็น่าจะจำได้นะครับเป็น timer นะ ก็ยังใช้งานอยู่นะครับแล้วก็ยัง เข้าใจว่าไอ้ตัวที่เป็นพลังงานให้กับนาฬิกาน่าจะเป็นถ่านนะครับ เพราะว่าถอดปลั๊กออกมาเนี่ยมันก็ยังติดอยู่เอากลายมาเป็นรีวิว timer เฉย <laughs> โอเคเสียบปลั๊กตู้เย็นแล้วนะครับก็ได้ยินเสียงทำงาน พยายามหยุดพูดเพื่อให้ฟังเสียงตู้เย็นนะ ก็ไม่ได้ยินหรอกนะครับเพราะว่ามันก็หลังแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะเบามากนะครับนี่ ดูนะเปิดประตูคือเครื่องโยกเลยจ้ะลืมให้ดู <laughs> ข้างใน ข้างในก็จะประมาณนี้มี ช่องใส่ของนั่นนี่ต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นช่องฟรีซของเขาเนาะนี่เป็นช่องปรับความเย็น นะครับนี่ช่องฟรีซ อ๋อปุ๊บ มีความไฟดูดไม่ได้แสดงนะครับ <laughs> นี่แหละข้อเสียของการที่บ้านไม่มีสายดินนะโอเคคู่มืออยู่ในช่องฟรีซนะครับอยู่ในตู้เย็นนะก็จะมีเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับแล้วก็น่าจะมีใบรับประกันมาให้ด้วยแหละตามสเต็ปนะ มันจะดูดออกมาข้างนอกไหมถ้าดูดออกมาข้างนอกคือไม่ไหวนะ <laughs> โอเคอันนี้เป็นคำแนะนำหลังได้รับสินค้านะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นแบบ CRM Customer Service Management นะการจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับแล้วก็ มีการลงทะเบียนรับประกันผลิตภัณฑ์แบบออนไลน์นะครับดีดีดี บ่นตลอดสำหรับบริษัทที่ยังให้แบบ รับประกันแบบส่งไปรษณีย์แบบ snail mail อะไรเงี้ยนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานแบบก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ใช่ไหมก็สารบัญมันเป็นไทยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ที่เปิดเจอคือภาษาอังกฤษเข้าใจว่าน่าจะมี2ภาษา นะครับอ่ะ จบจากไทยแล้วก็เป็นอังกฤษ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในช่องนี้ก็คือ ที่ทำน้ำแข็งนะครับก็เห็นตู้เย็นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถที่จะทำน้ำแข็งได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้เบาเทวะ <laughs> เบาเกินอ่ะ ตัวมันดูด <laughs> ต้องหาวิธีแก้ปัญหาที่ปลายเหตุในกรณีที่ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไฟรั่ว แล้วบ้านนั้นไม่มี สายดินนะครับก็คือใส่รองเท้านะครับรองเท้าที่สำหรับแบบใส่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่องข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะแบบให้ใส่ไข่ นี่ใส่น้ำเป็นขวดแบบ อันนี้ขวดเตี้ยๆนี่เป็นขวด600 ml หรือ 1.2 ลิตร 2 ลิตรก็ได้อะไรประมาณนั้นมั้ง ไม่ได้เพราะว่าพอปิดเข้าไปแล้วมันจะชนกับ แก้วอันนี้เว้นแต่จะดึงอันนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องแบบคิดนิดนึงอ่ะบริหารจัดการ พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับของที่มันมีความเล็กขนาดเล็กอะไรเงี้ยมันบ้านแหละบ้านหลังเล็กๆก็ ต้องจัดของกันให้เป็นระเบียบนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรในการแบบคำนวณค่าไฟก็คือความเย็นของตู้เย็นอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เสียงปิด ก็ประมาณนี้นะครับได้อยู่เนาะโอเค ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวข้อมูลของตู้เย็น WORLDTECH รุ่น ตรงนี้ก็น่าจะมีรุ่นบอกกันอีกมีบอกนะครับ รุ่น WT-MB4 แสบตาแฟลช แสบตาไฟต่อเนื่อง MB48 นะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับให้กับเจ้าของช่องด้วยนะจะได้มีกำลังใจมีกำลังเงินไปซื้อของมารีวิวให้ดูแบบนี้อีกนะโอเค ลากันไปก่อนนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ